รู้หรือไม่ว่า ทำไมต้องถอดรองเท้าก่อนนำอาหารใส่บาตรพระ วันนี้ทางช่องเรามี3ข้อคิดมาฝากกันครับ เคยสงสัยไหมว่าจะใส่บาตรทำไมต้องถอดรองเท้าด้วย ก็พื้นมันเปื้อนมันแฉะและอีกมากมายครับ วันไหนลืมถอดก็จะโดนผู้ใหญ่เตือนเป็นประจำ เรามาไขข้อสงสัยให้เกิดความกระจ่างกันดีกว่าครับ อันดับแรกเรามาศึกษาก่อนว่าทำไมพระต้องถอดรองเท้าเพื่อเดินบิณฑบาต มีหัวข้อธรรมในเรื่องของการทำทานอยู่ตอนหนึ่งบอกว่า สัตตบุรุษคนดีมีคุณธรรมประพฤติอยู่ในศีลในธรรม ย่อมให้ทานด้วยความเคารพ คือเคารพในวัตถุทานที่ถวายและเคารพในผู้รับทานครับ ดังนั้นพระจึงแสดงความเคารพในวัตถุทานที่ญาติโยมนำมาถวายครับ ด้วยการถอดรองเท้าและการถอดรองเท้านั้นเพื่อแสดงความเคารพเป็นธรรมเนียมของชาวพุทธนั่นเอง เมื่อเราเข้าใจดังนี้แล้วเรามาอ่านข้อคิดกันครับข้อที่1เป็นธรรมดาเมื่อญาติโยมได้เห็นพระท่านไม่ใส่รองเท้า ก็จึงไม่ใส่ตามด้วยเพราะมีความคิดว่าถ้าใส่รองเท้าก็จะอยู่สูงกว่าพระ และตำแหน่งการใส่บาตรก็ไม่ควรอยู่สูงกว่าพระเช่น พระยืนบนพื้นถนนแต่เราอยู่บนฟุตบาท เป็นต้น เป็นสิ่งนี้คือแสดงความเคารพในพระสงฆ์ผู้มีศีลมากกว่าครับ ข้อที่2ถอดรองเท้าและยืนบนรองเท้าได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้ครับเพราะ ถอดรองเท้าบนรองเท้าแล้วก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ถอดนั่นเอง เหมือนจะทำถูกแล้วแต่กลับผิดอยู่ครับดังนั้นถอดรองเท้าแล้วต้องยืนบนพื้นนะครับ ข้อที่3แล้วถ้าโยมใส่ชุดเต็มยศเช่นข้าราชการต่างๆหรือใส่ถุงเท้า เวลาถอดแล้วเหยียบบนพื้นที่มีน้ำแฉะไม่ได้แล้วต้องถอดรองเท้าไหม คำตอบก็คือ ถ้า ไม่สะดวกจริงๆก็ไม่เป็นไรครับเพราะถือว่าเป็นการทำด้วยจิตใจ เราสามารถพออนุโลมกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามีแผนที่จะใส่บาตรอยู่แล้วก็ลองดูครับ ควรถอดไว้ก่อนล่วงหน้าก็ได้ครับถ้าเกิดไม่ถึงเวลาที่ฉุกเฉินจริงๆนะครับ สรุปการทำบุญใส่บาตรอยู่ที่จิตใจครับถ้าเราให้ทานด้วยความเคารพทั้งกาย วาจาและใจก็ย่อมมีอานิสงส์มากมาย ส่วนถ้าไม่สะดวกถอดรองเท้าจริงๆก็ไม่เป็นไร ไม่ถึงกับบาปครับแต่ก็พออนุโลมกันได้ แต่ถ้าเกิดเราจะถอดรองเท้าได้ก็จะดีครับ เพราะว่า ได้เคารพ และ ให้ ความเคารพต่อพระภิกษุสงฆ์ที่มาบิณฑบาตด้วย และ จะทำให้เราไม่ผิดศีลและก็อาบัติด้วยครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ จากช่องไลฟ์สไตล์ชัยธัชสวัสดี